กำนันสกลนะครับขึ้นเวทีด้วยนะครับ
ป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยหน้าห้วยขาแข้ง เช้าวันที่1 กันยาในราวป่าเสียงปืนกึกก้อง หยาดนี้เพื่อน้ำตานองจากข่าวร้ายกลางป่าอุทัย วิญญาณเจ้าจงรับรู้คนที่ยังอยู่ยังยืนหยัดต่อไป สืบเอ่ยหลับให้สบายเจ้าจากโลกไปไม่ให้สูญเปล่า สืบเอ่ยเจ้าจากไป ไม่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 สูญเปล่า
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับ นะครับเพื่อให้พิธีการได้กระชับขึ้นนะครับ
ครับช่วงนี้เพื่อ นะครับความพร้อมของเราพร้อมแล้วนะครับ เพื่อเป็นการกระชับเวลาเข้ามาครับก่อนขอเชิญน้องๆที่อยู่ยังยืนอยู่และที่นั่งยังว่างมาก่อนครับมาเราจะเริ่มพิธีแล้วมาก่อนลูกมาก่อน นะครับขอเชิญผู้ร่วม พิธีนะครับมวลชนทุกคนที่อยู่ ทางด้านข้างนะครับยังไม่มีที่นั่งข้างในยังมีเก้าอี้อยู่นะครับเชิญครับ นะครับเราจะ เข้าสู่พิธีการแล้วนะครับ เพื่อเราจะได้ มีเวลาใน การทำกิจกรรมต่อไป เชิญครับเชิญครับอาทหารช่วยไล่ กลุ่มพลังมวลชน ทำความเคารพ ผู้
ท่านผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1 ประธานในพิธีที่เคารพ โครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 รวมระยะเวลา 5 ปี โดยมีความมุ่งหวังที่จะช่วยแก้ไขปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรต้นน้ำด้วยการฟื้นฟูและพัฒนาป่าต้นน้ำ ให้คืนความอุดมสมบูรณ์ สามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติในระยะยาว ตกเก้าโจร ซึ่งล้วนเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำของอำเภอสวนผึ้งทั้งสิ้น บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่
ตรีคณินทร วงศาโรจน์ ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1 พร้อมด้วยข้าราชการกองพลพัฒนาที่ 1 หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนที่มารวมกันอยู่ในทุกพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้และสิ่งแวดล้อม ตามพระราชดำรัสที่ทรงให้ไว้ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า สิ่งเหล่านี้ล้วนบังเกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่อง และก่อให้เกิดประโยชน์ แก่อาณาประชาราษฎร์นานาประการ เนื่องในวโรกาสที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา ในปี 2555 นี้ กองพลพัฒนาที่ 1 ได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ จัดกิจกรรมฟื้นฟูป่าต้นน้ำเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขึ้น เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณให้แผ่ไพศาล ปรากฏไปทั่วทุกสารทิศ และในสุภวาระมหา
มิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงสฤษดิ์ ดัง ราชินี คู่บุญ บารมี จักรีญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า
ให้สภาพแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายและเสื่อมโทรม สภาพจิตใจของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ดังจะเห็นได้จากมหาอุทกภัยครั้งสำคัญในปีที่ผ่านมา รัฐบาลได้พยายามหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาทั้งในทางระยะสั้นและระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแก้ไขปัญหาแบบหวังผลยั่งยืน ด้วยการรณรงค์ให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมกันปลูกป่าในพื้นที่ป่าต้นน้ำอย่างเป็น